ผมไม่เห็นด้วยเท่าไหร่ที่รัฐบาลไปทำ MOU แบบรวบลัดในแง่ของ Rare Earth นะครับโดยไม่รู้เหตุและผลว่าทำไมต้องไปทำเพราะว่าคนไทย ผมเป็นหนึ่งคนไทยที่ก็ช็อกเหมือนกันในเรื่องนี้เพราะอยู่ๆก็โผล่มา สองก็คือว่าเรื่องนี้อาจจะไปโยงกับเรื่องการค้า นะครับในถ้อยแถลงของการค้าต่างตอบแทนเพื่อเราจะได้ประโยชน์แต่พอในถ้อยแถลงจริงๆแล้วเนี่ย มันก็เหมือนเดิม ว่าเราต้องซื้อสินค้าจากสหรัฐอเมริกาเท่าไหร่ เขาก็ยังเก็บภาษีเรา 19% เหมือนเดิม นะครับก็ยังในเบื้องต้นก็ยังไม่เห็นประโยชน์ว่า ประเทศไทยไปรีบไปเซ็น MOU กับ MOU แร่ rare earth กับสหรัฐ ทำไม ถามว่าใครได้ผมคิดว่าสหรัฐได้เพราะเราไปตอบโจทย์เรื่องของปัญหาของเขาก็คือเรื่องของสงครามแร่หายากเราไปเป็นส่วนหนึ่งห่วงโซ่การผลิตของเขาเขาต้องการปกป้องห่วงโซ่การผลิตของเขากับพันธมิตรเรื่องนี้ จีนเขาไม่จำเป็นเพราะจีนเขาครบ ต้นกลางน้ำเขาครบแต่สหรัฐต้องการที่จะทำต้องมองเป็นภาพใหญ่ทั้งหมดนะครับ สหรัฐต้องการที่จะตั้งว่าประเทศนี้ ในห่วงโซ่การผลิตของอุตสาหกรรม แร่หายากเป็นประเทศไหนบ้าง ในนั้นก็จะมีไทย มีมาเลเซียมีเวียดนามมีออสเตรเลียกลางน้ำเป็นใครในพันธมิตรเขาก็จะเป็นญี่ปุ่น เป็นมาเลเซีย นะครับปลายน้ำของเขามีประเทศไหนบ้างเพราะนั้นห่วงโซ่ผลิตห่วงโซ่อุตสาหกรรมนี้ ต้องปกป้องเอาไว้ เพื่อจะตอบโจทย์อุตสาหกรรมแห่งอนาคตของสหรัฐอเมริกาโดยที่เขาจะได้ไม่ประสบปัญหาในอนาคตในการที่จะต้องไปแข่งกับประเทศจีน นี่คือที่มาที่ไปของทั้งเรื่องทั้งหมด เราเป็นหนึ่งในตัวละครที่เข้าไปเป็นห่วงโซ่การผลิตของ อุตสาหกรรมแร่หายากของเขา